ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกหลังจากที่ได้องค์ความรู้จากอาจารย์ ที่จันทบุรีนะครับ อ ยอดทุเรียนตามที่เราเห็นนี้นะครับตามต้นนี้ ยอดทุเรียนว่าเป็นยอดแบบไหน ควรใส่ปุ๋ยอินทรีย์ หรืออินทรีย์เคมีและยอดแบบไหนควรใส่เคมีเพื่อเสริมแรงกระตุ้นนะครับ ก็เลย ผมเดินมาหาทุเรียนที่มียอดพอประมาณก็มาเจอต้นนี้นะครับเพื่อนสมาชิกมาดูใกล้ๆกันนิดหนึ่งนะครับ <coughs> เพื่อนสมาชิกถ้าเจอยอดทุเรียนประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเม็ดข้าวสารนะครับเนี่ยเป็นเม็ดข้าวสาร หรือจะเรียกว่ากำลังตั้งปลีก็เรียกนะครับอย่างนี้ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจชัดหรือเปล่า เนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้หรือ บาง เดี๋ยวถ้าเม็ดข้าวสารมันจะเล็กกว่านี้นิดนึงนี่ครับมาเจอถ้าเม็ดข้าวสารอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ นี่เม็ดข้าวสารอันนี้เขาเรียกว่าตั้งปีหรือทางจังหวัดจันทบุรีเรียกว่ายอดพนมนะครับนี่ยอดพนมเนี่ยในยอดพนมจะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย ยอดพนมก็คือสองกลีบมัน คือมันประกบกันมันเหมือนกับพนมมือนะครับเป็นยอดตั้งๆประมาณนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับยอดประมาณนี้ ถ้ายอดประมาณนี้ให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรืออินทรีย์เคมีนะครับเพื่อนสมาชิก ผมก็เลยถาม เซียนทุเรียนจันทร์ว่าทำไมจึงจึงใส่ประมาณนั้น เพราะว่ายอดประมาณนี้รากก็ยังไม่แข็งแรงนะครับเป็นรากอ่อนๆเริ่มขยับ ยังไม่จำเป็นจะต้องกระตุ้นรากนะครับมันจะมีช่วงจังหวะกระตุ้นอยู่นะครับ นะครับเป็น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 ยอดประมาณนี้ให้ใช้เป็น อินทรีย์เคมีนะครับจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเปรียบเสมือนกับตอนที่ หลังจากที่ เขาตัดนะครับเขาตัดลูกเสร็จแล้วก็ตัดแต่งกิ่งล้างสารล้างต้นนะครับแล้วก็ล้างสารแพคโค ที่เซียนเขาทำนะครับเขาก็จะใส่อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ไปก่อนผสมฮิวมิกฟูวิกนู่นนี่นั่นไปก่อนนะครับ พอมันขยับมานะครับขยับมาเป็นเหมือนกับที่ผมว่านี่แหละนะครับยอดพนมประมาณนี้ เขาก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีช่วงตั้งปลีนะครับหรือยอดพนมนี่ประมาณนี้นะครับอย่าเพิ่งใส่เคมีเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจะต้องใส่เคมีในช่วงไหนอย่างไรนะครับ อ่าคราวนี้ถัดมานะครับว่า ถ้าฉีดยาล่ะ ฉีดช่วงไหนนะครับ ฉีดยาเพลี้ยยาแมลงนะครับ ยาหนอนอ่าไม่ใช่ยาหนอน ยาเพลี้ยนะครับ เพลี้ยไฟอ่าเพลี้ย จักจั่นก็ดี เพลี้ยไฟก็ดีนะครับ ส่วนมากจะเป็นเพลี้ยไฟ ให้ฉีดในช่วงนี้นะครับนี่นี่ นี่เดี๋ยวตั้งปลีประมาณนี้แหละ ฉีดประมาณนี้ เพราะมันจะเข้าทำลายนะครับเนี่ยเพราะกลีบตัวนี้นะครับเพื่อนสมาชิก เพราะกลีบตัวนี้มันจะมีกลีบใบเลี้ยงด้วย ใบเลี้ยงใบใบเลี้ยงกลีบเขาก็เรียกนะครับเนี่ย นะครับ ให้ฉีดประมาณนี้ ส่วนที่เป็นเม็ดข้าวสารก็อย่าเพิ่งฉีดนะครับอย่ารอให้มันยืดมาเป็นแบบนี้ก่อน เพราะว่าเพลี้ยไฟมันจะเข้าไปดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ดูดกินน้ำเลี้ยงในช่วงนี้นะครับ ควรฉีดนะครับ ถ้าเป็นแค่เม็ดข้าวสารแบบนี้ก็อย่า เอ่ออย่าเพิ่งฉีดนะครับเนี่ยมันเร็วไป อาจจะรออีกสักสี่ห้าวัน พอมาเป็นนี่เป็นพนมอย่างเงี้ยควรฉีดนะครับ นี่เห็นทับโดยส่วนมากต้องฉีด เพื่อนสมาชิกต้องฉีดนะครับ ให้ให้ฉีดยานะครับ ฉีดยาในเรื่องของเพลี้ยนะครับ นี่เพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยทุกประเภทจะเข้าในช่วงที่เขาเรียกว่ามันเปลี่ยนผ่าน มันเปลี่ยนผ่านยอดจากยอดเม็ดข้าวสารขยับไปยอดพนม จากยอดพนมเป็นใบหางปลาทู จากหางปลาทูเป็นใบดาบ จากใบดาบเป็นใบคลี่กลาง คล้ายๆว่ามันมีสารแรงกระตุ้น คล้ายๆมันมีกลิ่นอะไรที่ เรียกพวกที่เป็นศัตรูพืชเข้ามาประมาณนั้นนะครับ ตามหลักวิชาการที่เขาวิเคราะห์แล้วก็สังเกตนะครับ ก็บอกกันต่อๆมาประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่าถ้ายอดประมาณ ตั้งแต่เม็ดข้าวสารยันจนมาตั้งปลีนะครับ ก็ให้ใส่อินทรีย์เคมีทางดิน จะเป็น หกสามสาม เก้าสามสาม สิบสองสามสาม ก็ได้ แล้วก็ฉีดยานะครับ ถ้าฉีดช่วงนี้มันจะตายเพื่อนสมาชิกเนี่ยฉีดตัวเนี้ย มันจะไม่เข้ามารบกวนนะครับ ถามว่าถ้ามันยาวจนกระทั่งเป็นใบดาบก็ได้ แต่ถ้าเป็นใบใบใบเดี๋ยวดูใกล้ๆต้นใกล้ๆนี้ ถ้าฉีดอย่างนี้ไม่ดีนะครับ เพื่อนสมาชิกเนี่ยอย่างนี้ไม่ดีนะครับ อย่างนี้ไม่ดี มันจะพอฉีดแล้วมันจะถูกเฉพาะด้านข้างตรงนี้ แล้วมันก็วิ่งหลบเข้าไปในซอกนี้นะครับ เขาจะไม่นิยมนะครับ มันจะเป็นจังหวะเป็นรายละเอียดเป็นเทคนิคอยู่ ตอนนี้เราปลูกทุเรียนเล็กนะครับ มันพอฉีดปุ๊บมันก็โดนทุกใบแหละครับ มันก็โดนทุกใบ มันก็จะดูแลง่ายอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นสวนที่เขาเป็นหก ปีเจ็ดปีที่ได้ผลผลิตแล้วเนี่ย ฉีดไม่ทั่วถึงฉีดไม่ละเอียด ฉีดไม่ไม่ไม่โดนเนี่ย ส่วนมากมันจะเอา อ่าพวกแมลงและหนอนไม่อยู่นะครับ เขาจึงมีเทคนิคตรงที่ว่าช่วงไหนควรฉีดช่วงไหนไม่ควรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจะมีรายละเอียดเนี่ยเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรูอย่างนี้เขาจะไม่ฉีดนะครับ นี่คือเทคนิคของเซียนเขา มันจะทำให้ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้มันดื้อยาดื้อยาเนี่ยครับเพราะฉีดไม่ถูกช่วงนะครับ นั่นคือมันเป็นเทคนิคที่เขาแชร์บอกกันต่อๆมา ถ้าอย่างเงี้ยฉีดเพี้ยไม่อยู่นะครับเนี่ยก็จะวิ่งเข้ารูนี่แหละครับนี่เนี่ยเข้ารูมันมีรูครับ พอฉีดปุ๊บได้กลิ่นยานะครับ มันเคย เคยสัมผัสทุกอาทิตย์ทุกสิบห้าวันอะไรก็แล้วแต่พอฉีดปุ๊บกลิ่นมันจะรู้หลบเอาตัวรอดนะครับเหมือนมนุษย์เรานะครับเพราะว่ากัมพูชายิงมาเราก็หลบนะครับมันก็เหมือนกันนะครับอะไรที่จะมีภัยต่อตัวเองก็ต้องหลบเอาตัวรอดนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเนี่ยเห็นในรูข้างบนเนี่ยถ้าอย่างนี้เขาจะไม่ฉีดนะครับเขาจะฉีดตอนเป็นอย่างอย่าง อย่างเดี๋ยวอย่าง อย่างถูกที่สุดคือช่วงนี้นะครับช่วงนี้ นี่ยังถูกถูกถูกต้องที่สุดนะครับคือช่วงนี้ เขาเรียกว่ายอดพนมนะครับแต่ถ้าฉีดไม่ทันนะครับผมก็มีช่วงนี้ผมก็ฉีดไม่ทันเพราะว่าสาเหตุไม่ใช่ขี้เกียจนะครับสาเหตุเพราะฝนมันตกทุกวันก็ไม่รู้จะฉีดยังไงเนี่ยใบน้ำมันยังค้างอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยน้ำมันยังค้างอยู่เมื่อเช้าก็จะฉีดมันก็ฉีดไม่ได้นะครับฝนก็ลงก็รอให้มันใบน้ำที่อยู่ตามใบนี่มันต้องไม่มีนะครับถ้ามีปุ๊บเนี่ยสารมันจะเจือจางนะครับฉีดไม่ได้อย่างเงี้ยพอฉีดปุ๊บเนี่ย น้ำที่ค้างใบพวกนี้มันจะทำให้สารเราเจือจางแล้วมันจะได้ไม่ พวกประโยชน์นะครับมันจะไม่มีนะครับมีมันก็เอาแมลงไม่อยู่นะครับคล้ายๆว่ามันมันเจือจางไปถ้ากรณีถ้าเราผสมสาร เข้มข้นขึ้นไปอีกก็จะมีผลต่อยอดอ่อนนะครับไม่ได้ครับก็ต้องงดผมก็จะรอช่วงเย็นนะครับรอช่วงเย็นอ้าวคราวนี้พอโฟกัสมาฉีดถูกที่สุดคือช่วงตั้งปลีหรือพนมนี้นะครับ แล้วถ้าฉีดไม่ทันเพราะฝนตกนะครับเพราะฝนตกทีๆลงๆแล้วก็เว้นไปจนถึงมาช่วงนี้นะครับเพื่อนสมาชิกมาถึงช่วงใบใบดาบนี้นี่นี่ช่วงนี้ได้ครับประมาณสักห้าวันมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับมันจะเป็นใบดาบอย่างนี้พอได้อยู่ครับเนี่ยพอได้นะครับพอได้ ห้าวันเจ็ดวันประมาณนี้แต่อย่าให้ถึง ใบออกคลี่กลางอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยมันเริ่มกลางนี้ไม่อยู่ไม่ดีนะครับอย่างนี้ไม่ดีนะครับถ้าอย่างนี้แต่มาฉีดเพี้ยไฟเนี่ยบางทีมันไม่อยู่นะครับเพราะมันมีที่ซ่อนที่หลบนั่นคือเหตุผลอ่ะคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องปุ๋ยนะครับ ที่ผมได้กล่าวตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้าเป็นยอดเม็ดข้าวสารยอดตั้งเนี่ยเนี่ยเป็นเม็ดข้าวสารขยับมายอดพนมหรือยอดตั้งปลีนะครับก็แล้วแต่จะเรียกนะครับใช้อินทรีย์อินทรีย์ก็ได้นะครับหรืออินทรีย์เคมีไม่ไม่ควรเกินนี้ คราวนี้จะไปกระตุ้นเคมีตอนไหน นะครับตอนไหนเดี๋ยวผมมียอดอันนี้มันมันยาวไปนะครับเดี๋ยวไปต้นอื่นเดี๋ยวผมจะสลับ พาไปดูต้นอื่นว่าควรใส่เคมีนะครับแต่ตอนนี้ควรใส่อินทรีย์เคมีนะครับผมใส่ไปแล้วครับเก้าสามสามของปลาเท้านะครับของปลาเท้าผมเอามาลองนะครับผมก็ใส่ประมาณต้นนี้รู้สึกสองกำมือผมไม่ได้ใส่ตรงดินที่เห็นนะครับผมใส่ข้างนอกเลยนะครับเอายอดทรงทรงพุ่มมันได้กินก็ตามไม่ได้กินก็ตามมันอยากกินมันก็เดินมา <laughs> รากมันก็จะขยับมากินถ้าไม่ได้กินผมก็ปล่อยไปนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าดินเนี่ยเราเราเรา คือซื้อมาดินซื้อมาแล้วก็มีอินทรีย์ที่ผมเคยหว่านเนี่ยแล้วผมไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะกินไม่กินก็ช่างมันแต่ผมจะใส่ห่างผมกลัวมันแบบ คือระบบรากมันมีปัญหานะครับ กลัวว่าใบมันจะไหม้เพราะว่าเรามาสังเกตที่ปลายใบเนี่ยเออประมาณนี้ก็รับได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยดูจมูกใบอย่างเงี้ยมันไม่ไหม้ผมก็โอเคนะครับ ถ้าใส่ชิดไปเดี๋ยวรากมันจะเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับไปอีกต้นหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปก็ได้ใกล้ๆครับ เดินไปก็ได้ครับใกล้ๆแป๊บเดียวนะครับห้าประมาณสัก เจ็ดแปด เมตรแค่นั้นเองครับเนี่ยเพื่อนสมาชิกมาดูต้นนี้เนี่ยถ้าต้นถ้าต้นใบดาบเต็มต้นอย่างนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกเนี่ยถ้ามีใบดาบอย่างเงี้ย เนี่ยของผมก็ยังใบเล็กถ้าอย่างเงี้ยใส่เคมีเขาเรียกว่าใส่เคมีกระตุ้นนะครับ ใส่เคมีกระตุ้น ถามอาจารย์ว่าทำไมเหตุผลใบดาบอย่างนี้จำเป็นจะต้อง ใช้เคมีนะครับ เพราะว่าต้องกระตุ้นนะครับ กระตุ้นในเรื่องของการพุ่งยอดแล้วก็ทำให้ให้ขั้วมันนะครับขั้วหมายถึงว่าอย่างอย่างอย่างกรณีอย่างเงี้ย คือมันจะยืดยาวนะครับ มันจะยืดยาว แต่อินทรีย์เคมีมันจะช้านิดนึงนะครับเนี่ยยอดประมาณนี้นะครับยอดประมาณนี้ถ้าแตกเป็นใบดาบเงี้ย อ่าคือมันจะห่างจากที่ผมถ่ายเมื่อคู่นี้ที่เป็นยอด ยอดอพนมหรือยอดตั้งปลีมันจะห่างกันประมาณสิบวันนะครับ มันก็ขยับมาเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ถ้าช้าไปกว่านั้นนะครับ ถ้าบอกว่าเอ๊ะใส่ทีไปไหมแต่ประมาณนี้ก็ได้ครับนี่ <coughs> ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เป็นกบชายน้ำของผมนะครับ ได้ อีกหนึ่งรอบใบประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นใบดาบแล้วก็ใบกำลังคลี่กลาง อย่างนี้ให้ใส่เคมีได้เลยนะครับ เคมีจะเป็น ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด ก็ตามนะครับ หรือจะเป็นสูตรเสมอก็ได้นะครับ ขอให้เป็นเคมีตัวหน้าสูงหรือจะสูตรเสมอก็ได้นะครับ เพื่อยืดพวกนี้ครับให้มันยาว แต่นี้ผมยังไม่ได้ใส่หรอกมันผมเพิ่งสั่ง ผมสั่งมันหมดพอดีในเรื่องของเคมีแต่ปกติเนี่ยเคมีผมจะใช้เฉพาะสูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ผมไม่อยากใช้สูตร อื่นนะครับ เพราะว่ามันฟอสฟอรัสเยอะบางทีมันก็จะไปตึงธาตุถ้าใส่นานๆดินเราก็มีความเป็นกรดนะครับ ผมก็จะ ค่อยๆไปนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ก็เช่นกัน มันมันโตช้านิดหนึ่งมันเกิดเชื้อราเพื่อนสมาชิกเห็นไหมเชื้อรานี่ขาวโพลนเลยขนาดผมฉีด แล้วผมฉีดสาหร่ายอะมิโนด้วยนะครับ เชื้อรามันก็มาครับ แต่ก็พยายามดึงยอดนะครับ ดึงยอดดึงใบก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ แต่ลำต้นเนี่ยก็จะแข็งแรงพวก ในเรื่องของไฟท็อปไฟอะไรมันก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวถ้าอย่างนี้ถ้าอยากให้มันยาวก็ใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ยูเรียผสมกับสูตรเสมอสิบห้า สิบห้าอย่างนี้ก็ยืดนะครับ มันก็จะนั้นครับเป็นทุเรียนเล็กมันจะต้องค่อยๆไป แต่ผมเน้นในเรื่องของทางดินเป็นสำคัญนะครับ ถ้าดินเนี่ยถ้าดินเป็นกรดแล้วเชื้อราพวกไฟท็อปมันจะมา เพราะฉะนั้นผมก็จะหลบๆหลีกๆยกเว้นในการกระตุ้นรากจริงๆ ก็คือ สิบ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ บวกกับสูตรเสมอ หรืออาจจะเป็น สิบห้าศูนย์ศูนย์ บวกกับสูตรเสมออย่างเงี้ยนานๆครั้งครับ สองสาม เดือนก็เอามาใส่ครั้งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นเพื่อเสริมแรงกระตุ้นนะครับแต่ส่วนมากผมก็จะเล่นในเรื่องของ อินทรีย์เคมีหกสามสาม เก้าสามสาม สิบสอง สามสามไม่เกินนี้นะครับ สองสาม สูตรแค่นี้นะครับก็ไม่ต้องการเร่งมากนักนะครับเพราะทุเรียนจะเร่งเนี่ยมันจะต้องเร่งตอนช่วงได้ปีสองปีอันนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับอันนี้ก็ ปีเศษๆนะครับประมาณนี้เป็นทุเรียนเล็กในโซนท้ายส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ก็ได้ไม่ถึงปีนะครับกบชะน้ำ ก็ เจ็ดแปด เดือนก็ได้มานี่ยอดที่สองนะครับประมาณนี้ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับให้ฉีดยาหนอนนะครับเพื่อนสมาชิกแบบนี้เป็นยาหนอนอตอนตั้งปลีใบดาบให้เป็นยาเพลี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นใบแบบนี้เนี่ยหนอนมันจะมานะครับมันจะมากัดอย่างนี้แหละครับถ้าฉีดไม่ทันใบเก่าๆนี่มันจะเป็นแบบนี้ เพลี้ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับยกเว้นเพลี้ยอ่าเพลี้ย เพลี้ยเพลี้ยไก่แจ้นะครับ มันจะมีแต่แต่บางบางทางภาคอีสานก็ดีหรือภาคเหนือภาคกลางอะไรจะไม่ค่อยมีนะครับเพลี้ย ไอ้เพลี้ยไก่แจ้เนี่ยไม่มีมีแต่เพลี้ยแป้งนะครับเพลี้ยแป้งมันมากับมะละกอมันไปชิกเนี่ยมันมันมากับมะละกอมากับอ่า เขาเรียกว่ามากับ ฝรั่งนะครับเพลี้ยแป้งเนี่ยค่อนข้างตายยากอยู่ถ้าเป็นยาทั่วๆไปจะต้องเป็นยาน้ำมันนะครับมันจะซึมได้ดีเช่นอะบามิกตินอีบามิกตินอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็ฉีดยาหนอนธรรมดานะครับเนี่ย กอฟีนาเพอก็เอาอยู่นะครับถ้าเป็นยาหนอนยาแมลงนะครับ อ่าอย่างนี้เพลี้ยมันจะน้อยนะครับมันจะไม่ค่อยมาหรอกถ้าถ้าเป็นใบดาบแล้วก็ใบคลี่กลางอย่างนี้นะครับ แต่เติมทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น ใบดาบไม่ว่าจะเป็นอะไรต้องเติมทุกครั้งในเรื่องของเนี่ยถ้าอย่างนี้เติมด้วยสาหร่ายอะมิโนบวกอาหารรองเสริมเติมด้วยนะครับประมาณนั้น ในเรื่องปุ๋ยปุ๋ยเกล็ดนะครับที่เป็นปุ๋ยเคมีก็อย่าพึ่งนะครับตัวนี้เดี๋ยวมันจะไปกดใบ ทับไปกดพวกยอดมันจะไม่ค่อยเดินนะครับมันไปเจอยอดเล็กๆอย่างเงี้ยยอดใบดาบกำลังเงี้ยมันจะไม่ค่อยเดินนะครับอันนั้นคือตามที่ผมเคยทำการทดลองแต่ถ้าเป็นใบแบบเนี้ยเสริมได้ครับในเรื่องของ สิบแปด สามสาม ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด เป็น คือเป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดที่จะให้ทางใบนะครับแต่ถ้าเรามั่นใจว่าดินเราดีแล้วนะครับก็ไม่ต้องฉีดนะครับมันเปลืองก็ใช้คือทุเรียนเราไม่ได้ขาดถาขาดสารอาหารหรือธาตุอาหารก็ไม่จำเป็นต้อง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 ใส่ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ข้างบนก็รักษาแมลงหนอนเพี้ยธรรมดาแล้วก็ในเรื่องของเชื้อราสำคัญที่สุดนะครับเชื้อราช่วงนี้ มีเชื้อราเข้าเยอะเลยนะครับเข้าเยอะเลยต้นเล็กโดยเฉพาะต้นเล็กๆเชื้อราเข้า นะครับเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันว่า อาการแบบไหนคือเพลี้ยอาการแบบไหนคือเชื้อรานะครับสำหรับยอดเล็กๆนะครับก็วันนี้ก็ถ้าสองคลิปรวมกันก็เยอะพอสมควรสิบห้านาทีก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ในเรื่องของคอนเซปต์ที่ว่ายอดแบบไหนใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรืออินทรีย์เคมีเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับและยอดประมาณไหนใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อกระตุ้นให้ใบใหญ่ใบหนาใบยาวแล้วก็พวกกิ่งก้านมันจะยืดได้เร็วนะครับมันจะมีความยาวเพิ่มมากกว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีประมาณนั้นนะครับแล้วก็ช่วงไหนฉีดยาเพลี้ยช่วงไหนฉีดยาหนอนและแมลงหนอนกับแมลงมันจะมาพร้อมกันนะครับก็เป็นช่วงใบประมาณนี้แหละใบอ่อนๆเงี้ยมันชอบกินหนอนกับแมลงนะครับแต่เพลี้ยในส่วนมากจะไม่ค่อยกินมันจะมากินยอดประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมก็เลยสูตรของผมวิธีการเทคนิค ผมไม่อยากฉีดบ่อยผมก็เลยฉีดเอาคอฟีนาเพอร์ซึ่งมันเป็นธาตุ สองกลุ่มนะครับเป็นสารสองกลุ่มรวมกันได้ทั้งแมลงเพลี้ยหนอนฉีดครั้งเดียวก็จบเลยนะครับประมาณนั้นก็สำหรับคลิปนี้สิบหกนาทีก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ